สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Secure Checker Application วันนี้เราจะมาสอนตั้งแต่ขั้นตอนการติดตั้ง ไปจนถึงขั้นตอนการเข้าใช้งานในส่วนของผู้ใช้งานกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เราจะต้องเข้าไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store พิมพ์ค้นหาคำว่า Secure Checker แล้วทำการติดตั้งระบบค่ะ ขั้นตอนที่ สอง หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งระบบ Secure Checker Application เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำการใส่ Username และ Password นะคะ เพื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยเราจะเข้ามาเจอในส่วนของหน้าหลักการใช้งาน เราจะมาพูดถึงการใช้งานในแต่ละเมนู เริ่มจากเมนูที่ หนึ่ง หน้าแรก ใช้ในการตรวจสอบการเข้าประจำจุดในแต่ละวัน เมนูที่ สอง สแกน ใช้สำหรับการสแกนจุดโดยใช้กับ ทู ดี Barcode เมนูที่ สาม ฉุกเฉิน ใช้สำหรับแจ้งเมื่อมีเหตุฉุกเฉินค่ะ เมนูที่ สี่ โปรไฟล์ เป็นส่วนรายละเอียดของผู้ใช้งานและเป็นส่วนของการล็อกเอาท์ออกจากระบบ ขั้นตอนที่ สาม จะมาอธิบายการใช้งานเพื่อสแกนจุด โดยทางระบบจะมีข้อความแจ้งเตือนผ่านทางไลน์ก่อน สิบ นาที เพื่อให้ทางผู้ใช้งานได้ทราบก่อนเวลาจริง เมื่อถึงตามเวลาให้กดที่เมนูสแกน แล้วทำการสแกน คิว อาร์ Code หลังจากที่ได้ทำการสแกนแล้ว จะปรากฏหน้าระบบดังรูปนะคะ ผู้ใช้งานจะต้องเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อบันทึกการตรวจสอบ จะมีด้วยกัน สอง ส่วนค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง กรณีปกติ ให้กดที่ช่องปกติ แล้วทำการถ่ายรูปสถานการณ์ขั้นต่ำหนึ่งรูป และลงชื่อผู้ตรวจค่ะ ทำการกดบันทึก ระบบจะส่งข้อความกลับมาให้เราตกลงนะคะ ส่วนที่ สอง กรณีไม่ปกติ ให้เราเข้าทำการกดเมนูสแกน แล้วทำการสแกน คิว อาร์ Code กดที่ช่องไม่ปกติ ทำการถ่ายรูปสถานการณ์ขั้นต่ำหนึ่งรูปค่ะ เสร็จแล้วให้ไปที่ช่องข้อความรายงานเหตุการณ์ไม่ปกตินะคะ ลงชื่อผู้ตรวจ แล้วทำการบันทึกค่ะ ระบบจะส่งข้อความกลับมาเพื่อเป็นการยืนยันให้เรากดตกลงนะคะ การบันทึกข้อมูลทุกครั้ง เราต้องทำตามขั้นตอนที่ หนึ่งถึงสี่ จนครบ ระบบจะได้ทำการบันทึกการทำงานได้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ หลังจากที่ทำตามครบทุกขั้นตอนแล้ว ระบบจะทำการรายงานผลผ่านทางไลน์ อีกเมนูที่สำคัญนะคะ คือฉุกเฉิน ขั้นตอนคือให้กดไปที่เมนูฉุกเฉิน ระบบจะปรากฏหน้าจอสีแดง ทำให้ ระบบจะปรากฏหน้าจอสีแดงขึ้นมาให้ทำการกดค้าง สอง วินาที เมื่อการแจ้งเหตุสำเร็จ ระบบก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ แล้วระบบจะทำการส่ง location ที่เกิดเหตุไปยังไลน์ของผู้ที่เกี่ยวข้องทันที ไม่ยากใช่ไหมคะ ระบบการใช้งานของ Secure Checker Application คลิปนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ